ถนนสายยาวเชื่อมผืนป่ากับเมือง ผ่านป่าเขียวขจีและธารน้ำไหลริน มุ่งสู่ป่าชุมชนหมู่หนึ่ง บ้านบายอ ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ป่าชุมชนต้นแบบ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ไร่
Hai sau đại go ผู้ใจผู้หญิง ยิงต้องได้ลอ เพลงไงเพลงนี้ tak dok kira kaum muslimin mari puja Kelantan Koting.
ความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้านกว่า สามสิบ ครัวเรือนเป็นจุดแข็งในการผนึกกำลังพลิกฟื้นผืนป่าจากเดิมที่เคยถูกทิ้งขว้างจนชุมชนเกิดปัญหาวิกฤตภัยแล้งสร้างสรรค์ให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จุดเช็คอินแห่งใหม่ของเมืองชายแดนใต้
เราจะสร้างจิตสำนึกให้กับคนรุ่นหลัง ให้เขาหันมาอนุรักษ์ป่ายังไง ให้เขามาสนใจยังไง อย่างเช่นเราเราเปิดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อย่างเช่นมาใช้ชีวิตอยู่กับป่าเอาตัวรอดอยู่กับป่ายังไง วันหนึ่งวันหนึ่ง เราเบื่อจากในเมือง เราเบื่อจากในเมืองเราก็กลับมาพึ่งป่าได้
ที่นี่มีจุดชมวิว จุดชมความสวยงามของผืนป่าทิวเขาสันกาลาคีรี ผ่านพรมแดนข้ามไปถึงเพื่อนบ้านมาเลเซีย ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม บนเขาสูงกลางผืนป่าชุมชนปะแต ยังมีโรงเพาะชำสมุนไพรพื้นถิ่นหลากพันธุ์ บางชนิดมาจากป่าลึกที่หาได้เพียงที่เดียว ที่นี่ยังทำเกษตรผสมผสาน จนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ดึงทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ สร้างขุมทรัพย์หล่อเลี้ยงผู้คนในผืนป่า
คืออยากจะเชิญชวนคนที่อยู่ข้างนอกนะคะได้ได้มาเชิญเที่ยวที่นี่เพราะที่นี่มีป่าชุมชนแล้วก็มีต้นน้ำที่เป็นน้ำตกแล้วก็สวยงามมากแล้วก็จะบอกว่า การเป็นอยู่ของชุมชนแล้วก็ การอยู่กับป่าเขาอยู่กันยังไงอยากให้มาเที่ยวอยากให้มารู้จักค่ะ
เยือนชายแดนใต้ลัดเลาะท่องเที่ยวป่าชุมชนปะแต เติมขวัญสร้างพลังใจให้ผู้คนในดินแดนปลายด้ามขวาน พันธลังสีผ่องใส ทีมข่าวภูมิภาคจังหวัดสงขลา รายงานค่ะ